มาอัปเดตนะครับ เซิร์ฟเปิดให้เคลมฮีโร่ได้แล้ว แต่ว่าใครกดเคลมแล้วมีปัญหามาดูวิธีแก้กันนะ และก็เดี๋ยวไปลองดู Simulate Tool นะครับ ทดสอบความเกลือหรือว่าจัดทีมหรือว่าดู ROI นะครับ แล้วก็มีหลากหลายเลย ก็ กดไลค์และติดตามกันนะครับ ใครจะลงทุนก็ต้องศึกษาและตัดสินใจให้ดีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกครั้งที่เซิร์ฟมีการอัปเดตนะเพื่อนๆก็ต้อง นะมา ยกเลิกนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ disconnect มันนะครับโอเค แล้วก็ อย่าลืมไป clear cache นะครับ ในเบราว์เซอร์นะด้วยการตั้งค่า นะฮะ แล้วก็มาเลือกตรง ข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยนะครับ ล้างข้อมูลการท่องเว็บคุกกี้ต่างๆนะ ก็ต้องเลือกช่วงเวลาด้วยนะครับ ผมก็จะ เลือกตั้งแต่ต้นเลยก็คือล้างให้หมดเลยนะครับ ก็กดล้าง โอเคนะครับ เมื่อล้างเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเปิดเข้าใหม่ก็ได้นะครับนะฮะ หรือว่าไปที่ก็เข้าใหม่นะครับ BombCrypto นะฮะหรือเพื่อนๆก็ควรจะ bookmark ไว้นะครับ เข้าจาก bookmark จะได้ไม่มีพิมพ์ผิดนะครับ เข้าไปทาง bookmark โอเคนะฮะถ้าพิมพ์ผิดอาจจะไปเจอเว็บ scam ก็ได้นะครับแล้วก็ เข้ามาแล้ว นะก็ connect wallet อะไรให้เรียบร้อยนะครับ นะก็รอ connect ให้เรียบร้อย ก็ลองไปดูกันนะครับ ของผม นะฮะการเคลมเหรียญนั้นก็ต้องมี นะครับ มากกว่า 10 BCOIN แล้วก็ต้องมี 1% ด้วยนะครับ ก็คือ 10.1 กว่าๆนะครับ แล้วก็ใครที่มีฮีโร่อย่างนี้ก็สามารถกดเคลมได้นะ ผมกดไปแล้ว ปรากฏว่าขึ้น internal error นะครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ นะฮะฮีโร่ก็ไม่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็ ในทางกลุ่มก็บอกว่านะครับ ก็ไปที่เว็บเดิมนั่นเองนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆนะไปดูถ้าใครมันขึ้นมีการตัดค่าแก๊สแล้วนะครับ ขึ้น successful ก็ลอง refresh ลองเข้าใหม่นะฮะ แต่ของผมเนี่ยมันไม่ขึ้นอะไรเลยนะ ก็สำหรับกรณีที่ไม่ขึ้นอะไรเลย ก็ไปที่ report ครับ นะฮะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้นะครับ report จุด BombCrypto นะฮะ ก็จะเป็นตัว ที่เราเอาไว้ นะครับสแกนหาเวลาที่เราทำ transaction แล้วมัน error นะครับก็ มี 2 อันนะครับก็คือเป็นเคลม BCOIN หรือว่าเคลม Hero นะฮะ ก็เพื่อนๆก็อาจจะต้อง connect wallet นะครับง่ายๆนะฮะ connect wallet นะเมื่อ connect wallet แล้วนะครับก็เพื่อนๆก็เอา address นะครับ copy address มาปุ๊บมาวางนะฮะ เพื่อ search นะครับนะซึ่งเห็นไหมของผมก็ มีการเคลมแต่ว่ามันขึ้น fail นะครับถ้าใครๆขึ้น fail แบบนี้ก็ลองกด retry นะฮะไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์มันตอนนี้ retry successful แล้วนะฮะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ retry successful นะ ก็นะครับมาลอง refresh ในนี้ดูนะครับ นะฮะไม่อยากลุ้นเลยนะ <laughs> ว่าได้อะไรนะ ครับ มีอยู่กรงเดียวนะฮะ ขอไม่ common ก็พอนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับมาลุ้นไปกับ ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับ ตัวสุดท้ายแต่แดน1 2 3 4 5 6 7เอ๊ไปอยู่ไหนอ่ะ ยัง เคมอยู่นะครับเอามาขึ้นเคมใหม่ อ๋อต้องตัดค่าแก๊สก่อนนะฮะก็จะทำการตัดค่าแก๊สนะถ้าใครตัดค่าแก๊สแล้วก็ นะครับก็ต้องตัดค่าแก๊ส ให้เรียบร้อย ก็สังเกตแก๊สดีๆนะครับค่าแก๊สต้องนะครับไม่เกิน นะไม่ใช่0ประมาณ 0.4 ไม่ใช่นะครับก็ทำการให้มันตัดค่าแก๊สไป นะครับตัดค่าแก๊สเพื่อทำการมิ้นตัวละครนะฮะก็เปิด MetaMask ขึ้นมาด้วย เพราะว่ามันอาจจะ มีให้ยืนยันต่างๆนะครับ นะตอนนี้ก็ pending อยู่นะฮะรออยู่นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ก็ต้องรอนะเรียบร้อยเคลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเคลมเรียบร้อยแล้ว confirm แล้วนะครับ confirm แล้ว Confirm แล้วไปอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็ยังต้อง ตัดค่าแก๊สแล้ว confirm แล้วลอง refresh ดู นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเข้าใจแล้วฮะ เมื่อเราจ่ายค่าแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บเดิมคือ report.bombcrypto.io นะครับ /hero ทำการ connect wallet ครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีให้เรากด receive นะครับก็ทำการกด receive ทางนี้ฮะ นะครับ จ่ายค่าแก๊สอีกรอบหนึ่ง นะช่วงนี้มีคนกดกันเยอะมากเลยนะครับค่าแก๊สก็ นะต้องเสีย2ครั้งนะค่าแก๊ส นะครับก็รอแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็ นะฮะประมาณ น่าจะประมาณแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะ เคลมกดเคลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเจ้าตัว address เราก็ เรียบร้อยไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาในเกมนะฮะมา refresh ในเกมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จ่ายก็คือถ้าใคร fail ก็ไปทำ retry นะครับทำ retry เสร็จก็มากดเคลมในนี้นะฮะแล้วก็ไปเคลมใน report อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่รีบก็รอนะฮะสักพักหนึ่งเพราะช่วงนี้ ค่าแก๊สก็แพงนิดนึงนะครับเพราะว่าคนกดเคลมกันเยอะมาก แต่ว่า regen ก็ออกรัวๆเลยเหมือนกันนะครับใน Telegram นะ มาดูกันโอ้ เพื่อนๆ โอ้ได้ regen แล้วเพื่อนๆสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆรีบไปเคลมกัน นะครับ คุ้มเลยนะฮะที่ มาเปิดตอนนี้นะครับนะก็เพื่อนๆไป ลองดูกันนะครับ นะฮะแล้วก็ โอ้ทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ ทีนี้ นะฮะก็ไปดูเจ้าตัว Simulation บ้างนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ทำอะไรไม่ถูกเลยจริงๆนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูก่อนว่า Regen ของผมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้คงจะต้อง จบแค่นี้ก่อนนะฮะมาลองดูนะครับ โอ้โห นะครับนะ ก็พอใจแล้วครับได้ Regen นะถึงแม้ไม่มี Re Energy ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าใครเคลมไม่ได้ยังไงนะครับก็ถามมาได้นะครับแล้วพบกันกับ CryptoOta ครับ